วิญญาณตามติดจ้ะ ติง มีนา หมอนั่นเป็นบ้าเลยเนี่ย มีนาทางนี้ เดี๋ยวฉันข้ามไปหานะ เอ๊ะ เจ้าหนู ว้า มีนาระวัง มีนา มีนาเป็นผู้ฉันแท้ๆแซม อย่าร้องไห้เลย นายร้องไห้ทำไม ฮะ เสียงของ มีนาใช่ไหม มีนา ไม่ต้องเสียใจหรอก ฉันก็อยู่นี่ไงแซม ว้าย ถอย ถอยไป อย่าเข้ามานะ ออกไปให้พ้น ออกไป ออกไปให้พ้น แซม เป็นอะไรลูก ฮะ แม่ครับ ผีมีนา อะไรเหรอลูก ฝันร้ายหรือเปล่า ผมเห็นผีมีนา ฝัน เห็นมีนาอีกแล้วเหรอ ลูกควรลืมเรื่องนั้นได้แล้วนะ แต่แต่ผมเห็นเธอ แซม แม่เข้าใจนะลูก การที่เราเฝ้าคิดแบบนี้ ไม่ทำอะไรดีขึ้นหรอจ๊ะ ครับ ทำใจให้สบายเถอะจ้ะ เราออกไปเดินเล่นกันไหม ครับ อ้า อย่าแย่งเขาสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะนั่นมัน ใช่เธอแน่ๆ นี่ มีนา เธอมาหาฉันใช่ไหม นั่นมีนาใช่ไหม แซมเมื่อกี้นายพูดว่ายังไงนะ เอ๊ะ อะไรกันน่ะ ดูนั่นสิ มีนานั่งอยู่ตรงนั้น หา อย่าพูดเล่นนะฮะ มีนาตายไปแล้วนะ แต่เราเห็นเธอนี่นา แซมรีบเข้าบ้านเร็วเข้า ฝนตกแล้วเด็กๆ เอ๊ะ เอ๊ะ มีนา แซมรีบไปเถอะ คงตาฝาดไปเองละมั้ง เช็ดตัวสิลูก ครับ ฟึบฟึบฟึบ จู่ๆดันก็ฝนตกลงมา อะ คลื่น ต้องใช่มีนาแน่ๆ มีนา มีนา มีนาทำไมเธอไม่กลับบ้าน ก็ฉันไม่มีขานะสิ นายลืมแล้วเหรอ ว้าก จบไปแล้วนะคะกับผีหอพัก อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะจ้า บ๊ายบาย